คุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นโชคดีของคุณผู้ชมนะฮะที่เปิดรายการอยู่นะครับ วันนี้เบรกที่สองนะครับกับรายการ The Secret Seven Day นะครับผม วันนี้อย่างที่บอกครับอยู่กับห้ากูรูของเรานะครับ เรากำลังไล่เรื่องราศีอยู่นะครับห้ากูรูนะฮะแนะนำเรื่องความรักการเงินการงานสุขภาพบริวาร แล้วก็การเสริมดวงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ราศีสิงห์ครับ กดหนึ่งฮะอาจารย์เลิกวรชิตเชิญครับ
ครับผมสำหรับ ราศีสิงห์
ครับ
นะครับในปีนี้
อ่าฮะ
นะครับตามโหราพม่าโบราณเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ถือว่าดวงชะตามีดาวพระเคราะห์ตัวหนัก
โอ้
หรือมีดาวบาปเคราะห์มาให้ผล
อืม
นะครับปีนี้สำหรับคนที่ทำงานอยู่ก็จะรู้สึกอึดอัดพอสมควร
อ่า ครับอาจารย์
นะครับมันหมายความว่าจะมีอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจ
อือฮึ
นะครับหรือมีงานหนักมากจนเกินไป
อืม
ราศีสิงห์ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อย
ครับ
นะครับเพราะจะมีอะไรไหลๆเข้ามาให้รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
นะครับชาวราศีสิงห์ปีนี้นะครับ
ครับ
พักผ่อนให้เต็มที่นะครับเพื่อจะได้ตื่นขึ้นมาต่อสู้กับงาน
อ่าฮะ อ๋อครับผม
นะครับ
แต่ถือว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมอาจารย์ สรุปแล้วมัน มัน
ค่อนข้างอึดอัด
อึดอัดใช่ไหมอึมครึมใช่ไหมอาจารย์
นะครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างอึดใช่ครับเป็นช่วงชะตาชีวิตที่วุ่นวายนิดนึง
อ๋อครับผม
นะครับก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า อึดอัดต่องานงานที่เข้ามาแล้วก็เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยสนับ
อ๋อก็คือภาวะการทำงานมันมีปัญหา
สนับสนุน หรือไม่ค่อยสามัคคีกันอะไรลักษณะนั้นนะครับ
ครับครับผมเชิญครับผม
ครับ
กดสองอาจารย์กิติครับเรื่องการเงินครับ
ครับ
งานไม่ดีแล้วเงินจะเป็นอย่างไรครับ เชิญครับอาจารย์
ครับครับ ก็คือว่า ราศีสิงห์เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีราหูเข้าบ้าน
อ๋อครับ
ราหูเนี่ยอยู่อยู่ในภพพันธุ
อือฮึ
แล้วก็มีดาวเสาร์อยู่ในภพสหัชชะก็คือในอยู่ในภพที่สาม
อือฮึ อืม
กับภพที่สี่
อือฮึอือฮึ
นั้นภพที่สามภพที่สี่จากลัคนาเนี่ย
ครับ
โดยทั่วๆไปเป็นภาพรวมนะครับไม่ใช่ว่าคนราศีสิงห์ทุกคนจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าการพูดทายเรื่องวันเกิดนะราศีเกิดเนี่ยมันจะเป็นแค่ภาพรวมเท่านั้นนะครับนั้นแล้วมันมีแนวโน้มที่จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางนะฮะการเดินทางการเดินทางการใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
นั้นแล้วเนี่ยคนราศีสิงห์เนี่ย
อือฮึ
ก็เตรียมเงินไว้ได้เลยนะครับนะฮะจะต้องซ่อมบ้านครั้งใหญ่
โอ้โห
นะซื้อบ้านขายบ้านซื้อที่ขายที่ย้ายบ้านซื้อบ้านใหม่นะครับอ่าแล้วก็ต้องทำเรื่องกู้นะครับทำเรื่องกู้กันอุตลุดนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับผม ครับ
นั้นแล้วคนราศีสิงห์เนี่ยตอนเนี้ยก็เป็นหนี้ครับ
ครับ อ่าครับผม
อ่าเป็นหนี้
เอาละครับแม่นะครับ
ครับผม
งานไม่ดีเงินไม่ดี เรามาเช็คเรื่องความรักกันฮะ กดสามมาแล้วอาจารย์ธนู เชิญครับ
ก็ถือว่านะฮะความรักเป็นเรื่องความสุขนะครับในปีนี้
เออ ครับ
เพราะว่าเขาเรียกจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
อื อืมครับ
ถึงขั้นที่จะเป็นใจเดียวกันมีมีเกณฑ์การใช้ชีวิตร่วมกันนะครับนะสำหรับคนที่มีความรักอ่าสำหรับคนที่
อืมครับผม ครับ
อ่ามีมีคู่แล้วนะครับในส่วนคนโสดก็จะได้พบรักที่ถูกใจมากนะครับถึงขั้นที่จะเป็นคู่
อ่าอ่าครับผม ครับ โอ้แต่ก็ยังดีนะงานเงินไม่ดีแต่ความรักดีใช่ไหมเออครับผม
นะฮะ ครับถือว่าเป็นช่วงเวลาของความสุขจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เจอคนถูกใจเจอคนเข้าอกเข้าใจที่ดีความทุกข์ในใจก็จะหายไปนะครับก็จะลืมอดีตได้นะครับแล้วก็เริ่มของการเตรียมตัวที่ดีต่อกันนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืมครับผม ครับผม อ่านะครับก็ถือว่ายังโชคดีนะนะครับงานไม่ดีเงินไม่ดีแต่ความรักกลับดีฮะอ่ะกดสี่ไปที่อาจารย์ยักษ์ครับเชิญ
ครับการโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์คนราศีสิงห์ปีที่แล้วสุขภาพจะไม่ดีระวังเกี่ยวกับพวกเลือดลมหัวใจการเต้นปกติโลหิตบางเป็นเล็กน้อยเพราะนั้นกินธาตุเหล็กให้เยอะนะครับตอนนี้เหล็กกำลังแพงกินเข้าไปเถอะนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพคนราศีสิงห์ปีนี้จะเริ่มดีขึ้นให้ระวังช่วงเดือนมกราคมนะครับกลางเดือนมกราคมแล้วสุขภาพจะไม่ดีแล้วก็ไประวังทีตอนประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับเพราะนั้นหลังจากผ่านเมษายนไปแล้วราศีสิงห์จะเริ่มดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะนั้นให้พักผ่อนให้ดีนะจ๊ะที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องบริวารนะครับจะดีคนที่จะรับบริวารใหม่ลูกน้องใหม่โอเคเลยถือได้ที่ผ่านมาไม่ค่อยดีแต่ทีนี้กำลังจะดีใครที่มีลูกจะสอบเข้าหรือจะเรียนต่อโอเคเลยลูกที่มันขี้เกียจมันก็จะเริ่มเกียจขี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นถือว่าบริวารดีขึ้นสุขภาพเริ่มดีสำหรับราศีสิงห์
ครับ อืม ครับ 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 อ่าฮะ ครับ อืม อ่ะ ครับ อ่า ครับผม อ่าฮะ อ่า
จะดีมากดีน้อย
ครับ
ถามหมายเลขห้าครับ
<laughs> เหมือนประกวดหมอดูไงนะ
รา
<laughs> ไปได้ครับ
และ
ป๋าดีไม่ดีอยู่ที่ป๋าคนเดียวเลยนะทีเนี้ย
ราศี ราศีสิงห์เนี่ยแปลว่าพระอาทิตย์ธาตุไฟเพราะฉะนั้นข้อแนะนำในการทำบุญตลอดปีเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดตามศาลเจ้า
อ่าครับ อ่า นี่แหละ ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์นะครับเจอวัดไหนมีเติมน้ำมันเติมเข้าไปเติมเข้าไป
อืม ครับ อ่าฮะแวะเลย ไม่ใช่น้ำมันรถไปเติมน้ำมันตะเกียงนะ
และ แล้วอธิษฐานเวลาเติมไม่ต้องวนขวานะทักษิณาวัตร
เอาทำไมต้องวนซ้ายไม่ได้
เออไม่ได้มันมันมันเผาผี
อ๋อ
ไม่ได้ ถูกไหมฮะอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ ครับ
เติมแล้วก็อธิษฐานให้ตลอดปีนี้นะให้ชีวิตของเรารุ่งโรจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยเกิดสิบเจ็ดสิงหาถึงสิบหกกันยานะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ ครับ
แต่จะให้ชัวร์นะครับน้ำมันที่เติมตะเกียงถ้ามาเติมรถผมด้วยจะดีดีใหญ่เลย
ครับผม ครับ ครับ <laughs> เนี่ยปกติอาจารย์กวิทย์ไปงานบ่อยๆอาจารย์จะมีอุปกรณ์วันนี้ป๋านะลืมบอกนะ
ค่ะ
ป๋าต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับมาราศีกันครับอาจารย์เลิกครับเชิญครับ
สำหรับชาวราศีกันครับ
ครับ
เรื่องการงานในปีนี้นะครับคุณจะได้รับบำเหน็จบำนาญ
อือฮึ โอ้
คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับจะมีโชคทางการทำงาน
แม่ ครับ
นะครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเสี่ยงดวงนะครับเล่นหุ้นปีนี้ค่อนข้างดีนะครับ
อือฮึ ครับ
คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งมีค่าอย่างเช่น
ครับ
ขายทองคำนะครับขาย้เพชรขายพลอยปีนี้ประสบความสำเร็จดีสำหรับชาวราศีกัน
โอ ดีครับอาจารย์ ครับ
นะครับและเป็นเป็นปีที่ค่อนข้างจะมีโชคใหญ่หรือมีโชคลาภดีนั่นเอง
อือฮึ
นะครับราศีกันปีนี้การงานดีครับ
อ่าโอ้นะฮะราศีกันนะยินดีด้วยครับงานดีแล้วเงินล่ะครับอาจารย์เชิญครับ
นะครับยืนยันครับ
อ้าวงานดีเงินก็ต้องดี
โอ้ชัดเจนแม่ราศีนี้น่าอิจฉาเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ อ่าก็เสาอ่ะ
อ่าฮะ
มันเป็นมหาอุด
อืมอืม
อยู่ที่ราศีตุล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันอยู่ในภพการเงินนั้นแล้ว
อือฮึ
ราศีกัน มันเป็นบ้านเบอร์สี่แล้วมีดาวเสาร์มหาอุดอยู่ในภพที่สอง
ฮะ ครับ อือฮึ
นะฮะนั่นก็ถือว่าเป็นบ้านที่สมบูรณ์รวมพูนสุขนะฮะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
ครับ โอ้โห
นะครับปีนี้ถือว่าคนราศีกันเนี่ยจะโชคดีนะฮะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการลงทุนธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยจะดีแต่ว่าให้ระวังอุบัติเหตุหน่อยแล้วกัน <laughs> นะครับช่วง
ครับ ครับ ครับผม อ่าครับ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมเชิญฮะเรื่องความรักครับอาจารย์ธนูครับเชิญครับ
ความรักนะครับเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการการห่างไกลกันนะครับ
โอ้โห
ก็คือเป็นเรื่องของความเหินห่างด้วยนะครับ รวมถึงเรื่องของความโลภโลภโกรธหลงรุนแรงนะครับ ในปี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 นี้ฮะ
โอ้ ครับครับ
ส่งผลให้ มีเรื่องชู้เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะมีเรื่องของเมียน้อยเมียเก็บเข้ามาเกี่ยวข้อง
อุ๊ยตายแล้วราศีกัน อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าหลายๆอย่างเด่นนะครับ แต่ว่าเรื่องความรักดูเหมือนจิตใจควบคุมไม่ได้
โอ้โห
นะส่งผลของความขัดแย้งก็ต้อง
ครับครับ
ระมัดระวังเรื่องความรู้สึกนะต้อง
ครับ
ข่มใจให้ได้นะครับและจะอยู่อย่างมีความสุขได้
อือฮึ ครับผม
นะครับปัญหาอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้ควบคุมตัวเองเลยเพราะว่ามีอะไรล่อใจเยอะเลยฮะในปีหน้าครับผมก็ต้องระวังครับ
อ่า ครับ โอ้เพราะว่างานดีเงินดีมีเงินไงแล้วก็มันจะมีสิ่งตรงนั้นทำให้มีปัญหาเรื่องความรักโอ้ชัดเจนฮะครับผมนะฮะเชิญครับอาจารย์ยักษ์ครับ
ครับ ครับ
ครับนะฮะอย่างอื่นก็อะไรก็ไม่สู้กับมาดูโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นจะเห็นว่าราศีกันนี้จะเป็นราศีที่มักจะมีโรคประจำตัว
เออครับ อ่า
นะครับเพราะเป็นโรคส่วนตัวคนอื่นแย่งไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นราศีกันจุดอ่อนอยู่ที่ท้องลำไส้นะครับกระเพาะปัสสาวะไตอะไรก็ได้นะครับเพราะนั้นราศีกันที่ผ่านมาสุขภาพจะไม่ค่อยดีตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นแล้วเพราะพี่เสาแกไปแล้วพี่เสาไปแต่พี่ยูแกยังเล็งอยู่เพราะนั้นก็ยังต้องระวังสุขภาพอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นที่ผ่านมานะครับส่วนบริวารลูกหลานก็จะเริ่มดีขึ้นจากที่ผ่านมานั้นจะเครียดหรือกังวลวิตกเกี่ยวกับเรื่องบริวารนะครับแต่หลังจากนี้ไปบริวารก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะนั้นสุขภาพก็จะค่อยๆคลายลงสำหรับราศีกันครับ
ครับ โอ้ตายแล้ว อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ ครับผม